ครับ วันนี้เราก็มาส่งเรือ ที่อำเภอสองพี่น้องนะครับ
เจ็ดไปส่งให้เขาก็ได้มั้ง
เป็นเรือตะเข้
ไม่มีแล้วมีเรื่องเจ็ดร้อยไงห้าหมื่นหนึ่งพัน
เรือตะเข้
นึกว่ารถได้หน่อย
แต่แค่ดีก้อยดี
เออ
ไปไหนไอ้ฟาร์มมึงอะ
นะครับ ยาวหก
ไปไหน
บายบายเลยห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ด
เมตรนะครับ เราก็มากันสองลำนะครับ
อ่ะ ไปแล้วเหรอ
ลำหนึ่ง
เออ ไปไปไป
ครับ
กินปลาเซกลับแล้ว
ไอ้ที่ยังคิดไปหาไม้ที่ไหนดีวะ
นี่เขาบอกให้ปูฟาง
ก็ฟัง
โค้งขวางกำลังดีครับ
ปูยาวไม่ได้แล้วล่ะ
ยาวก็ได้ครับ
เพราะมันมันทำกระทงมาแบบนี้
ยาวก็ได้ครับ
ยาวก็ปูได้
ยาวต้องเติมไม้เยอะแยะ
ใช่ไหม
ไม้ยางใช้ไม่ได้นู่น
บ้านที่ลงที่ลอยแล้วงัดงัดงัด
ไม้ไม้ยางเดี๋ยวก็หัก
โอเคครับ บรรยากาศนะครับรอบๆ
ยางทำ บ้านที่ลงที่ร้าน
น้ำยังไม่ลดเลยนะครับ ตอนนี้
ไปอ่ะไม่มีใครเห็นอยู่เป็นต้นทาง
ครับ
ไม้ยางไม่เอา
ไอ้คนรู้สองคน
เดี๋ยวจะต้องปูแล้วเคลือบ เคลือบเคลือบเงาด้วย
ช่วยพี่ปลาก่อนดิลูก เออ
อะไรในกระถางอะไร
ลูกสมอง
โอเคครับ ขอบคุณนานาทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ลูกสาวก็เหมือนกันอยู่ว่างๆเรียนออนไลน์ดีดีบอกว่าอย่าบีบีก็น่าเสียแม่มันแม่มันไม่จะทำอะไรผีน่ะน่าเสีย
ไอ้ที่ ไม่เป็นไรเขามี
อยู่มหกไม่ใช่ก็เรียนมหาวิทยาลัยแล้ว
ใช้ปูได้ ปูด้วยฝ่าเท้าเลยปู
จับมือดิ.